เนื่องจากหลายๆคนอาจจะมีเพชรไม่พอนะครับ แล้วก็มีแค่ตัวละครล็อบรุจิ เดี๋ยวนี้ก็เลยมีคนถามมาว่าเล่นได้ไหมวะ ถ้าเล่นต้องเล่นแนวไหนสำหรับตัวละครนี้เนาะ ก็เนื่องจากว่ามีคนแบบอาจจะไม่ได้ใช้ในส่วนของเอ่อแชงขาวสุ่มไม่ได้เพชรไม่พอ โคตรเข้าใจเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าแล้วตัวเนี้ยถ้าเล่นต้องเล่นแนวไหนนั่นเองนะครับ โดยผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะจุดนี้เป็นไฮไลท์ของตัวละครหลักหลักๆเลยอะของล็อบรุจิคืออะไร เมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะไม่มีใครเห็นเลยว่าเราอยู่ที่ไหน แต่ทีนี้มันมีวงเล็บแค่ว่าเราลงไปเจอด่านไหนนั่นเองครับ สมมุติว่าถ้าเป็นด่านที่เราสามารถไปหลอยธงได้ โอเค ด่านนั้นคุณชนะเลย ไม่มีปัญหา เช่น ด่าน เอ็น เอส Lobby หรืออ่าด่านอะไรนะคุก Impel Down หรือหลายๆด่านครับ ด่านชาบอนดี้ก็ได้นะครับ หลายๆด่านเลย ตราบใดที่ไม่โชว์ใน map คุณจะไปได้เลย เพราะว่า skill หนึ่งของตัวล็อบรุจิมันเอื้อให้อย่างที่สุดนะครับ เพราะว่าคุณจะไป warp โผล่อีกที่ได้เลยโดยที่ศัตรูไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนนั่นเองนะฮะ ส่วน skill ที่สองหลักๆคือหนึ่งใช้อมตะเพื่อหนีออกมา หลังจากดึงธงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครมันเนี่ยมีการโยนสถานะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันเลยทำให้ตัวเองสามารถหนีออกมาจากตรงนั้นได้ ถึงแม้ว่าหนีไม่ได้ โอเคครับ เราก็เปลี่ยนเป็นในส่วนของสายหมัด เห็นไหม skill สองของโลกัวกันอ่ะโอเคก็เป็นอมตะด้วย เช่นเดียวกันเนาะ ยังไงถือว่าเป็นแบบอย่างในการเล่นเนาะ ถือว่าอันนี้เป็นด่านที่ลำบากไปเลยแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพตรงกันว่าเล่นยังไงนะครับอ่ะโดยเบื้องต้นยังไงก็เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ยังไงก็ต้องเอาธงกลางให้ได้เนาะ อันนี้คือปัจจัยหลักแบบหลักโคตรๆเลย ยังไงก็ต้องเอากลาง อันนี้คือปัจจัยหลักนะ เตรียมตายครับ โอเค เพื่อนมาช่วยทันครับ เออตายอยู่ดี เห็นไหม <laughs> เมื่อกี้คือกูลงอ้วกกันแล้วนะ แต่ไม่รอด โอเค เดี๋ยวเราไปใหม่แล้วทีนี้เราต้องดูด้วยว่าโล่ตัวไหนที่เราฆ่าได้บ้างเนาะ จากที่ดูพ่อเราเล่นได้ ดังนั้นก็บวกได้เลยนะครับผม อ่า ธงน่าจะยังไม่โดนเนาะ โอเค ดึงธงก่อน อ่า จากนั้นผมไปธงนู้นเลยนะ ผมไปธงนู้นเลยนะ คือหลักๆตัวละครมันเน้นธงอะ เลยไม่ค่อยอยากให้ไปบู๊มากนักสักเท่าไหร่เนาะ ไม่ตายนะครับ ปึ๊บ เห็นป่ะ จากนั้นเรามี skill สองครับ เพื่อหนีออก ตามที่ผมบอกเลยครับ เป๊ะเลย เห็น อุ้ย ใครวะ <laughs> กูหนีโรเจอร์ กูมาเจอแช่ง เอื้อ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณเนี้ย ตัวบางไหมบางครับ บางกว่าแชงเยอะมากๆ แต่มันต่างกันตรงที่ว่ามันมี เอ่อ เด้งเลือดได้ดีนะครับ แต่ก็ยังไม่ทันได้เด้งหรอก ตายละ อ่ะ ทีนี้เราก็ไปกลางต่อครับ มันคือข้อดีอย่าง อย่างที่ผมบอกไง แต่ว่าตอนที่เราดึงธงอ่ะ ศัตรูอาจจะเห็นเรานะ เห็นไหม เห็นไหม ถ้าเป็นอย่างนี้โอเคหนีเลยครับ แล้วก็ไปธงเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ดึงได้ไหม ก็ไม่ได้ครับ โร โรเจอร์ก็ตามมาแล้ว ไม่ได้นะครับ เห็นปะ ไม่ได้เลย เนี่ย ยิ่งเขาติด boost อย่า อย่าเล่นนะ ติด boost อย่าเล่น รอหาจังหวะอย่างเดียวครับ ปึ้ง อ่า โอเค จังหวะมาได้ครับ สวย สองตัวครับ โอ้โห กูโดนดอกเดียวดับ อะไรวะเนี่ย ตายสามแล้วนะ อ๋อ โดน เอ่อ โรเจอร์ โดโรเจอร์ เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ แต่ตายสามแล้วนะ เห็นนะ อ่า มันจะระบาดอย่างนี้แหละฮะ แต่ถ้าด่านไหนที่ไม่เจอคนไม่ดู map โอเค ธงเราก็คือสบายเนาะ หลอยๆ หลอยเอาเลย หลอยตามสะดวกได้เลย ผมน่าจะ โอ้โห กูไปธงไหนก็ลำบาก ตรงนู้นแชงเพิ่งเกิด เดี๋ยวผมรอจังหวะหน่อยนะ กูขอ กูขอ โอเค เขาเห็นเราแล้วอ่ะ แต่ก็ดึงเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยมันมาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะดิ ไป อ่า เขาใช้ skill พอดีนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วกูก็เจอโรเจอร์อีกอ่ะ ปึ๊บ แม่งเอ้ย กูจะเล่นยังไงวะเนี่ย ก็ตามที่เห็นแหละ อันนี้คือเอาความจริงให้ให้ดูแล้วกันนะว่า เออ มันเป็นอย่างนี้แหละ ปึ๊บ อ่า โอเค ไปต่อ เป็นเป็นวิ่งนะครับ ผมพยายามไปหลอยธงนะ คือยังไงเราก็เป็นสายวิ่งนะครับ พยายามหลอยธงให้ได้เนาะ รอบนี้ไม่ได้คือแพ้ละ เพราะว่าไปธงอื่นก็ไม่ได้ละ สปิลได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห กูโดนสองคนพร้อมกัน ถ้าไม่โดนสองคนพร้อมกัน เมื่อกี้ได้ธงนะ เมื่อกี้ได้ธงคือชนะไปแล้วนะ อ่า แต่โดนพร้อมกันนะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันในการเล่น ถือว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ลำบาก ผมว่าก็ดี เอาที่ลำบากให้ดูนี่แหละ มันจะได้ชัดเนาะ แต่ถ้าบางด่านที่แบบ อย่างที่บอกครับว่าเราสามารถหลบตัวละครได้ คุณก็แค่ไปแล้วก็ยืนรอ พอศัตรูไปธงอื่นหมดแล้ว คุณก็แค่ไปไหลธง อันนี้คือหน้าที่หลักของเรานะครับ ดังนั้นการเล่นล็อบรุจิ ถือว่าลำบากไหมหลังจากที่สุ่ม วันนี้ก็ยอมรับกันตามตรง หรือว่าด่านทีละปาร์คอย่างเงี้ย ถ้าอีกฝ่ายได้ทีมข้างบนหมดเลย เราเล่นไม่ออกแล้วนะ โอเคยัง โอเคยัง ดังนั้นหมายความว่าถ้าใครมีเป็นล็อบรุจิเนี่ย ถามว่าควรหยิบมาเล่นหรือเปล่า ก็คือสุดท้ายอ่ะคำตอบอยู่ที่ด่านครับ ถ้าด่านมันดี คุณเล่นได้ แต่ถ้าด่านเล่นได้ไม่ดี ถ้ามีน้องงูเอาน้องงูติดไปด้วย อย่างน้อยเนี่ยน้องงูก็ยังกันธงได้ดีกว่า อ่า ก็เฉลี่ยเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าน่าจะเคลียร์สำหรับตัวละครล็อบรุจิว่าน่าเล่นอยู่ไหม เป็นยังไง แต่แน่นอนนะครับว่าตัวนี้เป็นซับได้ ดังนั้นถ้าใครจะปั่นไม่มีปัญหาเนาะ โอเค เป็นประมาณนี้แล้วกัน